เป็นไงคะพี่ปอ
เซ็กซี่มากๆ สวัสดีน้องแนทด้วยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคร
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมัค่ะสวัสดีค่ะ
บเจอกับน้องแนทและผมแบบนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ค่ะ สุขภาพเป็นแค่เรื่องเล็กกับชีเป็นเอ็กทีเจ
สุขภาพเป็นแค่เรื่องเล็กกับ Triple X TJ
ค่ะ พี่ปอ
TJ ต้องแบบนี้ดิ
พี่ปอวันนี้เป็นอะไรคึกคืนผิดปกติโอ้พี่ปอดูแบบว่าวันนี้แบบดู
คึกดิ กระปี้กระเป๋านะ
โอ้ผิดปกติสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องแนทด้วยอ่ะนั่งดีกว่าครับน้องแนทครับ นั่งตักดีครับผม
นั่งตักได้จริงเหรอพี่นั่งเลยค่ะนั่ง้
มา โอ ท่านผู้ชมนะนั่งนานๆได้ไหมครับผม <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมอยากให้นั่งแบบนี้ไปจนจบรายการเหลือเกิน
รับรองว่างานไม่ได้ทำหรอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ
<laughs> เหตุผลที่เราสองคนนะครับมาเจอกับท่านผู้ชมทุกวันนี้หลายๆเทปเพราะเราสองคนนะครับต้องการจะหยิบยกเรื่องราวดีๆเอามาฝากท่านผู้ชมแล้วลองสังเกตตัวเราสองคนแล้วกันครับว่าตั้งแต่เทปแรก
ค่ะ ค่ะ จนถึง
จนถึงเทปปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
พวกเรามีความสุขพวกเราดูกระปี้กระเป๋าพวกเราดูแข็งแรงมากขึ้นขนาดไหนนั่นเองครับ
ใช่ค่ะแถมยังมีความสดใสแล้วก็มีออร่าด้วยนะคะเปล่งประกายออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าสิ่งที่เราคัดสรรใช้ประสบการณ์ของผู้บริหาร
ค่ะ ค่ะ
7-8 ปีรวบรวมเกือบ10
เกือบ10แล้วนะ
ปีแบบนี้
ค่ะ
เราได้รวบรวมสินค้านะครับในตระกูลแม็ก
ค่ะ
มาปรับปรุงรายละเอียดต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมครับได้รับส่วนผสมที่เพิ่มเติม
ที่ดี ถูกต้อง
ดังต่อไปนี้ครับอย่างแรกครับนั่นคือตังถั่งเช่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกท่านผู้ชมไปเลยนะครับว่าตังถั่งเช่านะครับจะเป็นอีกหนึ่งส่วนผสมหลักๆในตัว Triple X ของเรา
ค่ะ
โดยถ้าคุณรับประทานตังถั่งเช่าใน Triple X ของเราเป็นประจำสิ่งที่ได้กลับมาสเปิร์มคุณนะครับ
จะแข็งแรง
แข็งแรงมากยิ่งขึ้นและสเปิร์มที่อ่อนแออยู่ก็จะถูกปรับให้แข็งแรง
เพิ่ม มันก็จะปรับ ถูกต้องค่ะ
รวมไปถึงครับเพิ่มความต้องการทางเพศ
ต้องการทางเพศสูงถึง 66% เลยทีเดียว
นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับรวมไปถึงใครที่มีปัญหาความดันโลหิตสูงเบาหวานหัวใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ตัวตังถั่งเช่า
จะไปช่วย
จะช่วยบรรเทาอาการให้ดีมากยิ่งขึ้นครับอ้าวถัดมาโสมครับ
ค่ะ โสมนะคะในที่สำคัญนะคะจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศค่ะและช่วยการกระตุ้นเสริมสร้างอสุจิค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยอสุจิน้อยอาจจะเกิดจากความเครียดหรือว่าบางครั้งเนี่ยอสุจิไม่แข็งแรงก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเครียดเพลียจากการเดินทางการพักผ่อนการทำงานใดๆก็แล้วแต่ที่ประสบปัญหาอยู่นี้นะคะตัวโสมและตังถังเช่านะคะจะช่วยคุณได้
ครับ
ตอบโจทย์ตรงนี้ถูกต้องค่ะ
ได้ดีนะ สิ่งที่ท่านพูดมาผมคิดได้เลยนะคือคนสมัยนี้จริงๆมีความต้องการทางเพศทุกคนแต่ด้วย
ค่ะ เยอะ
ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาการงาน
มันเยอะ
ปัญหาการเรียน ทุกอย่างมันรุมเร้าทั้งหมดพอรุมเร้าเสร็จความต้องการมันก็หายไป
เยอะเยอะมาก ถูกต้องค่ะ
แต่ตัวเนี้ยมันจะเพิ่มความต้องการให้ท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ตังถั่งเช่าผ่านไปโสมผ่านไปครับ อีกหนึ่งส่วนผสมหลักๆที่ใส่และเพิ่มเติมมากกว่าเดิมนั่นคือเห็ดหลินจือ
เห็ดหลินจือค่ะ
บอกท่านผู้ชมไว้เลยนะครับว่าเห็ดหลินจือนะครับจะช่วยยับยั้งและก็รักษาโรคผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ค่ะ ค่ะ เปล่งปลั่งอย่างนี้เลยค่ะ
รวมไปถึงครับเห็ดหลินจือเป็นยาอายุวัฒนะ
อายุวัฒนะ
ที่ถูกขนานนามโดยคนโบราณกว่า 1,000 2,000 3,000 ปีว่าช่วยให้สุขภาพองค์รวมของร่างกายดีขึ้นแข็งแรงและมีความต้องการทางเพศเป็นปกตินี่คือสิ่งที่มนุษย์ต้องการทั่วโลกนั่นเองครับ
ค่ะ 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 ค่ะที่สำคัญนะคะแถมยังไม่มีสารพิษใดๆตกค้างในร่างกายอีกด้วยล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราหยิบเอามาฝากท่านผู้ชมน้องแนทครับรับประทานมาแบบหลายเทปมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกหลังจากที่รับประทานในรายการเอากลับบ้านไปรับประทานเอาไปเทสเอาไปทดลอง
อืม
สิ่งที่มันแตกต่างกว่าเดิมเห็นอะไรชัดเจนในตัวเองมั้งครับ
ชัดเจนมากที่สุดนะคะในเรื่องของคืออย่างแนทเนี่ยเป็นคนทำงานทุกวัน
ใช่
นะคะในเรื่องของการอ่อนเพลียสุขภาพร่างกายอ่อนล้าเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดเจนมากเช่นสีหน้าดูแบบว่าเศร้าหมองหรือบางทีแบบเขาเรียกว่าเพลียมันล้ามาจากการทำงานอย่างหนักนะคะไอ้ตรงนี้จะช่วยได้อย่างดีเลยค่ะเพราะว่าเวลาเราทานไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนรู้สึกว่าสมุนไพรตัวนี้มันไปช่วยกระตุ้นเรื่องของเลือดลมของเราให้กระปรี้กระเป๋ามากขึ้นค่ะจากที่ร่างกายอ่อนล้านะคะโดยเฉพาะพี่ปอเห็นไหมเทปก่อนๆบางทีนะจะมีขาแข้งเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ค่ะจะไปช่วยทำให้เลือดลมนะคะไหลเวียนหมุนเวียนได้ดีด้วยค่ะ
ครับ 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 ใช่เห็นครับ เมื่อไหร่ที่เลือดไหลเวียนดี
ค่ะ
ทุกอย่างในร่างกายมันจะดีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าและก็ไม่พอครับเลือดบริเวณจุดที่เป็นของคุณผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ องคชาต
ก็คือน้องชายองคชาตพูดกันตรงๆสำหรับคุณผู้หญิง
พูดตรงๆเลย ค่ะ
มันก็ทำให้ไวต่อความรู้สึกเมื่อไวต่อความรู้สึกแค่เจอกัน
ค่ะ อืม
สบตากัน
อืม
ปะทะกันแบบเนี้ย
ค่ะ
มันก็มีความต้องการแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ใน Triple X
ค่ะ TJ ค่ะ
TJ ของเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้ครับเราไปตอกย้ำความมั่นใจด้วยราคาสุดพิเศษที่เราหยิบมาฝากท่านผู้ชมแล้วกลับมาเราจะมาดูอีกว่าส่วนผสมอื่นๆนอกจากตังถังเช่านอกจากโสมนอกจากเห็ดหลินจือมีส่วนผสมอะไรใน
ค่ะ ค่ะ
Triple X อีกรวมไปถึงความเด่นของตัว Triple X ของเรา
ถูกต้องค่ะ
แตกต่างกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดอย่างไรกลับมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวตอนนี้ไปตอกย้ำราคาพิเศษที่เจอกันแบบนี้ราคาต้องพิเศษด้วยถ้าพร้อมแล้วรับชมกันเลยครับย้ำโปรโมชั่นกับท่านผู้ชมทั่วประเทศนะครับใครที่รับชมรายการของเราอยู่ย้ำวันนี้ครับ1กระปุกราคา
ค่ะ
2,200 บาทแถมฟรีนะครับ Triple X อีก 1 กระปุกเล็กนะครับราคา 550 บาทอีก 10 แคปซูลโดย 1 กระปุกหลักของเราครับจะมีทั้งหมด 60 แคปซูลแปลว่า 2,200 บาทคุณจะได้ 60 แคปซูลบวก 10 แคปซูลครับเป็นทั้งหมด 70 แคปซูล แต่ใครที่บอกว่าเชื่อมั่นในตัวน้องแนทเชื่อมั่นในตัวของ Triple X ครับอยากสั่ง 2 กระปุกก็ได้นะครับนี่ 2 กระปุกครับราคาเต็มคือ 4,400 บาท วันนี้เราลดเหลือราคาเพียงแค่ 3,800 บาทย้ำนะครับ 3,800 บาท และก็ไม่พอท่านผู้ชมครับใครที่ซื้อ 2 กระปุกนะครับขออนุญาตแถมกระปุกทดลองให้อีก 3 กระปุก 30 แคปซูล ราคารวมครับ 1,650 บาท ฟรี ใครสนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้บริเวณด้านล่างจอเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหน้องแนทราคาเอ้ยน้องแนท น้องแนท
จ้า
ทำอะไรอยู่จ้า
คือเห็นราคาแล้วน่าสนใจ
โอ้ว้าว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 
สนใจทั้งราคาแล้วก็สนใจทั้งตัวนั้น
นั้นเซ็กซี่แบบนี้เชิญชวนแฟนๆรายการมาอุดหนุน Triple X ให้แบบถล่มทลายหน่อยน้องแนทเชิญเลยฮะ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกนะคะท่านผู้ชมค่ะหากว่าท่านผู้ชมสนใจนะคะแล้วโทรเข้ามา
มา เซ็กซี่เซ็กซี่
พี่ปอ
อ่ะ
เราจะขายของนี้เราจะขายอะไร
เอามา
<laughs> ท่านผู้ชมค่ะ1กระปุกนะคะบรรจุ60แคปซูลราคา 2,200 บาทเท่านั้นค่ะไม่พอค่ะพี่ปอบอกว่าน้องแนทอยากแถม1 กระปุกได้ไหม
กับ มา หยิบมาให้ครับน้องแนทครับ
รบกวนนิดนึงค่ะแถมได้สิคะทำไมเราจะแถมให้ไม่ได้นะคะ1กระปุกนี้นะคะบรรจุถึง10แคปซูลเลยทีเดียวนะคะราคา
ถูกต้องครับ
550 บาทเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยไม่อยากจะโทรมาบ่อยๆเพราะว่าบางทีไม่ค่อยว่างอย่างเงี้ยได้ไหมขอซื้อตุนไว้เลย2กระปุก
มา
ได้ค่ะ2 กระปุกนี้นะคะเราขายในราคาอยู่เพียงแค่
ครับ
3,800 บาทเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชมคะไม่พอค่ะบอสบอกว่าอ้าวไหนๆซื้อ2กระปุกขอแถมให้เลย3กระปุกเล็กค่ะ
ถูกต้องครับ นี
ราคา
่
1,650 บาทรับไปหน่อๆเน็ตๆจ่ายเพียงแค่
3,800 บาทเท่านั้นเอง
3,800บาทคุณจะได้ถึง5กระปุกก็คือ2กระปุกใหญ่กับ3กระปุกเล็กค่ะ
มีที่ไหนครับซื้อ 2 แถม 3 มีเฉพาะรายการของ Triple X เท่านั้นเองอย่างที่ท่านผู้ชมได้รับทราบจากเทปก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับว่าสินค้าของ
ค่ะ
Triple X คือสินค้าในตระกูลเดียวกับตระกูล Max
ค่ะ
ดังนั้นอะไรที่ตระกูล Max ว่าดี
ค่ะ
อะไรที่ท่านผู้ชมเคยรับประทานในส่วนของตระกูล Max แล้วบอกว่าดี เราสองคนและทีมงานจะบอกท่านผู้ชมว่าเราจะบอกว่ายังใส่ไว้ในตระกูลของ Triple X ด้วย
ไม่ได้เอาหายไปไหนแน่นอน
ไม่ได้หายไปไหนนะซึ่งประกอบไปด้วยดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
1. รากตงกัสอารี อันนี้มีส่วนผสมอยู่ใน
ค่ะ
Triple X อย่างแน่นอน
ค่ะ
2. รากมะค่าก็มีเช่นเดียวกันครับ 3. Cinnamon 4. ชิตันเซ 5. Honey Gold Sweet 6. Dogwood และ 7 ครับ L-Arginine นี่คือส่วนผสมทั้งหมดที่เป็นหลักๆในตระกูลแม็กแล้วหลายคนชื่นชอบ หลายคนติดใจ ทั้งหมดทั้งมวลครับถูกยกไว้ในตัว Triple X เรียบร้อย พร้อมด้วยโสม เห็ดหลินจือ และตังถังเช่าที่เราเพิ่ม 3 อย่างนี้เข้าไปเพื่อดูแลร่างกายแบบองค์รวม แปลว่าคุณจะได้ทั้งสุขภาพและสุขเพศนั่นเองครับ
แล้วก็สุขเพศค่ะ
นี่คือสิ่งที่เป็นไงน้องแนทพอเห็นส่วนผสมนี้เข้าไปละ
ถือว่า เอาเป็นว่านะของเนี่ยเน้นๆเลยนะแบบว่าเน็ตว่าของเก่าก็ไม่ได้ไปไหนแถมยังมีสมุนไพรเพิ่มอีกถึง3ตัวเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าของเขาเนี่ยคับแก้วดีมีคุณภาพแน่นอนค่ะพี่ปอคะ
ครับ ใช่นะครับเรียกว่าอะไรที่เคยถูกทางบ้านโทรเข้ามาสอบถาม
ค่ะ
บอกว่าแก้ไขจุดนี้หน่อยเพิ่มเติมตรงนี้หน่อย
ค่ะ ค่ะ
Triple X แก้ไขพร้อมเพิ่มเติม
ทุกอย่าง
ให้ท่านผู้ชมทั่วประเทศเรียบร้อยแล้วเหลือแค่คุณสั่งเข้าไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และรับประทานแล้วลองนะครับรับประทานดูเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาเราจะมีการสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่าไอตัวที่เป็นเปลือกของแคปซูล
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่เรามีการเปลี่ยนเป็นใช้สูตรผลไม้
ใช่
มันดีกว่าขนาดไหน
ยังไง
มันช่วยให้ร่างกายตอบโจทย์เรื่องสมรรถภาพและสมรรถเพศนะครับ
ค่ะ
ได้ดีมากน้อยขนาดไหนเบรกหน้ากลับมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตัว
ค่ะ
Triple X มีการปรับปรุงตรงนี้อย่างไรแต่ก่อนถึงตรงนั้นเรามี
ค่ะ
VTR ดีๆพาท่านผู้ชมครับไปตอกย้ำเรื่องราวของส่วนผสม
ค่ะ
ดีๆใน
ค่ะ
Triple X กันว่าสมุนไพรที่ดีที่สุดในโลกใส่ไว้ใน Triple X แล้วดีอย่างไรถ้าพร้อมแล้วชม
ค่ะ
VTR ตัวนี้พร้อมๆกันเลยครับ
จบเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Triple X ตรา TJ สารสกัดจากสมุนไพรสามารถบำรุงและฟื้นฟูเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศของท่านชายมีส่วนผสมจากสมุนไพรช่วยคุณผู้ชายกลับมาเยาว์วัยอีกครั้งด้วยส่วนผสมของตังถั่งเช่าที่เพิ่มจำนวนสเปิร์มในอสุจิได้ถึง 33% ลดสเปิร์มที่ผิดปกติลงถึง 29% และเพิ่มความต้องการทางเพศได้สูงสุดถึง 66% ช่วยการทำงานของต่อมหมวกไตและฮอร์โมนจากต่อมไทมัสบำรุงหัวใจบำรุงปอดบำรุงไตขยายหลอดลมกล่องเสียงรวมไปถึงการป้องกันโรคเบาหวานโรคหัวใจความดันโลหิตสูงและชะลอความชรา ถัดมานั่นคือโสมโสมจะช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศและกระตุ้นการสร้างอสุจิและช่วยความแข็งแรงของร่างกายและปิดท้ายด้วยเห็ดหลินจืออายุยืนยาวเหมือนเห็ดหมื่นหมื่นปียับยั้งและก็รักษาโรคช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งที่สำคัญครับเห็ดหลินจือไม่มีสารพิษใดๆตกค้างในร่างกายและไม่ทำอันตรายกับร่างกายนี่คือ3ส่วนผสมหลักๆครับ
พี่ปอค่ะและอีกอย่างนะคะเห็นบางที่บอกว่าซื้อไปแล้วเนี่ยทำไมมันถึงไม่ได้ผลเพราะว่าข้างในบรรจุทำไมถึงไม่เต็มแต่อันนี้บอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดา
นี่ ถูกต้องครับ ครับผมบอกท่านผู้ชมมาเลยครับว่าอย่างแรกที่ไม่ธรรมดาก่อนในตัวแคปซูลแบบนี้น้องแนทครับเวลาแกะออกมามันเป็นผงแบบนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
เราเรียกผงนี้ว่าผงสมุนไพร
ค่ะ
ซึ่ง หลายคนจะประสบพบเจอปัญหานั้นยกกระดาษขึ้นมาเลยครับ
ขอเลยอันนี้นะคะพอแกะปุ๊บเราจะชิมให้ดู
ว่า ถูกต้องครับมันไม่เต็มเม็ดแคปซูลครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง
ค่ะ
และก็หลายแบรนด์นั่นเองนะครับแต่ตัว Triple X นะครับ
ของเรา นี่
ให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แน่นนะคะ
เต็มแน่น
ค่ะ แล้วแถมยังมีอยู่ในนี้อีกนะคะแน่นๆเลยค่ะโอเคค่ะ
นี่ นะครับ นี่ขออนุญาตเทเลยนะครับท่านผู้ชมครับสดๆตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมให้ท่านผู้ชมดูเลย่
นี
นะคะ
อีกสักแคปซูลหนึ่งให้เห็นว่าเราไม่ได้มีการเตรียมแคปซูลที่มันเต็มนะครับขออนุญาตสุ่มนะครับสดๆนะครับไม่มีการคัดนะครับเม็ดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
Triple X นะครับท่านผู้ชม
ก็แน่นนะคะ
สักครู่นี่
แน่นนะคะ
อีกหนึ่งแคปซูลนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะขอเอานี่ละกันนะแตะเลยชิมเลยนะคะมันไม่ค่อยติดนิ้วเอาเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ทานนะคะ
นี่ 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 ขอเซ็กซี่เซ็กซี่วิน้องแนทโอ้โห ไหนไหนน้องแนทก็ชิมแล้วผมขออนุญาตชิมเพื่อยืนยันว่านี่คือสมุนไพรที่ปลอดภัยกับร่างกาย
น่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
100% เราสองคนนะครับเป็นคนที่รับหน้าที่ถ่ายทอด
ค่ะ ถูกต้อง
ดังนั้นอะไรไม่ดีจริงเราไม่กล้าสื่อสารออกไปและถ้าดีจริงเราก็บอกว่าดีท่านผู้ชมครับ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ เป็นไงคะ
รสชาติของสมุนไพรมันชัดเจนมากๆ
มันจะมีความหอมของสมุนไพรอ่อนๆแล้วก็มีรสชาติขม
ถูกต้องครับ
หน่อยๆนะคือไม่ได้หน่อยก็โอเคมันเป็นขมถูกต้อง
เขาบอกว่าขมเป็นยาไงนะแนทขมเป็นยาเราจะบอกว่ามันหวานอร่อยเราก็โกหกท่านผู้ชมไป
มันก็ไม่ใช่ถูกต้อง
และความพิเศษของตัว Triple X อีกหนึ่งอย่างครับท่านผู้ชมครับนั่นคือบริเวณนี่
ค่ะ
เปลือกของแคปซูลปกติยี่ห้ออื่นๆหรือสินค้าทั่วไป
แคปซูล
เกือบทั่วประเทศนะ
เอาเป็นว่ามันไม่ย่อยหรือว่ามันไม่เขาเรียกว่าไม่ถูกดูดซึมเอาง่ายๆดีกว่า
มันไม่ย่อย ถูกต้องเพราะว่าเขาใช้ส่วนผสมของหนังไก่หนังหมู
ค่ะ หรือหนังสัตว์
นะครับหนังปลาหนังสัตว์อะไรแบบนี้นะครับ
มันดีขึ้นมาหน่อยก็เป็นสังข้าวโพด
สังข้าวโพดนะยุคสมัยใหม่
แต่ ค่ะ
มันก็ยังไม่ย่อยอยู่ดีเพราะร่างกายของคนเราบางครั้งปฏิกิริยาในการย่อยแตกต่างกันออกไป
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่ของตัว Triple X
ค่ะ
เราใช้สูตรผลไม้ซึ่งเป็นสูตรล่าสุดที่สามารถย่อยกับคนได้ทุกเพศ
ทุกวัน
ทุกวัยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราลองให้เลยนะคะ
ตัวอย่างการย่อยสมมติว่าเป็นร่างกายนะครับท่านผู้ชมครับร่างกายมันได้มีการทำปฏิกิริยาเปรียบเหมือนการคนนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วนะคะพี่ปอค่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องคนหรอกเพียงแต่ว่าตอนนี้เราบันทึกเทปถ้าเราจะปล่อยให้มันย่อยเนี่ยมันก็จะกินเวลาของเราไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะย่นระยะเวลาให้กับท่านผู้ชมนะคะโดยการที่เราทำให้ท่านผู้ชมดูเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไงก็ต้องแบบเขาเรียกว่าถูกดูดซึมไปอย่างแน่นอนเพราะว่าของพวกนี้นะคะทำมาจากผลไม้ซึ่งเป็นสมุนไพรธรรมชาติ
ใช้เวลา นะครับ กับ ถูกต้อง
ค่ะ
อ่ะคนกันหน่อยน้องแนทครับ
นี่ละลายแล้วนะคะ
นี่
สมุนไพรละลายแล้วนะคะ
คือการละลายแบบนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับเปรียบเสมือนร่างกายกำลังย่อยส่วนต่างๆอยู่รวมถึงการย่อยเม็ดแคปซูลเม็ดนี้ของ
ค่ะ
Triple X
พี่ปอค่ะ เอ๊ะ สีชมพูคนสงสัยว่าที่มันเป็นสีชมพูสีขาวนี่มันคืออะไร
ท่านผู้ชมครับสีชมพูนะครับใครที่เคยดู 2-3 เทปที่ผ่านมาน่าจะรู้อยู่แล้วแต่ใครที่เพิ่งเปิดมาดูบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่านี่คือสีของเห็ดหลินจือ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกมันจะออกสีออกน้ำตาลส้มๆชมพูชมพูอย่างนี้เลยนะคะ
ครับ นี่แบบนี้เลยครับ
นี่ค่ะ ก็บอกแล้วว่ายังไงก็ถูกดูดซึมแน่นอน แล้วก็ย่อยแน่นอนค่ะ
ถูกต้อง
รับรองว่ายังไงก็พอกินไปแล้ว หลังจากนั้น 25-30 นาที คุณสามารถเผด็จศึกได้เลยค่ะ ไม่มีทางที่จะไม่เห็นผลแน่นอนค่ะ
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่เราให้ท่านผู้ชมได้กินแบบนี้บางคนถ้าถนัดไม่ต้องการตัวเปลือกที่เป็นผลไม้แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็เทเหมือนเราทำ
เท ค่ะ
นะครับแล้วกินแบบนี้ได้
แล้วก็ใส่นะ จ้าได้
นะครับ
ค่ะ
2แคปซูล
ค่ะ
ก่อนปฏิบัติภารกิจแต่ใครที่คิดว่าอ่ะกินแบบปกติทั่วไปไม่อยากเสียเวลาก็
ค่ะ กินได้อยู่แล้ว
หยิบ2แคปซูลแบบนี้เข้าปากแล้วก็ดื่มน้ำ
แล้วก็กินเข้าปากไปได้เลยกินดื่มน้ำไปได้เลย
ครึ่งชั่วโมงก่อนปฏิบัติภารกิจ
ค่ะ
แต่ใครที่บอกว่าต้องการบำรุงร่างกายนะครับแบบองค์รวมจริงๆก็คือเช้า1แคปซูล
ค่ะ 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 ค่ะ
ก่อนนอนอีก1แคปซูล
รับรอง
แบบนี้เป็นประจำที่ดีมาก
คุณก็จะได้สุขภาพ ตอนรับประทานเข้าไปนะคะ ก็เน้นให้ดื่มน้ำตามมากๆนะคะเพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของเขาเรียกว่า
ถูกต้องครับ
โลหิต แล้วก็การไหลเวียนของหลอดเลือดด้วยค่ะค่ะ
ดังนั้นครับเซ็กซี่เซ็กซี่เชิญชวนให้มาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ Triple X ของเราหน่อยครับ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ
โอ้ว้าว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 
ถ้าจะซื้อสมุนไพร หรือว่าจะซื้ออาหารเสริม
อ่าฮะ
ชนิดใดชนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็ต้องเลือกคนที่เขาเรียกว่าหน้าตาต้องการันตีด้วยนะ รูปร่างก็ต้องการันตีด้วยนะ
นี่ครับ
ยิ่งเจอเฉพาะแนทหรือว่าพี่ปออย่างนี้นะคะ
นี่ โอ้โห
และที่สำคัญค่ะ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็ในเรื่องของทีมผู้บริหารเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันที่จะเป็นตัวการันตีให้กับท่านผู้ชมว่าของเขาดีจริง
ครับ ถูกต้องครับ
ถ้าไม่ดีจริงพวกเราเนี่ยไม่กล้ามาบอกท่านผู้ชมถึงขนาดนี้หรอกค่ะ
นะครับเราไปตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Triple X กับ VTR ตัวนี้พร้อมๆกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ย้ำโปรโมชั่นกับท่านผู้ชมทั่วประเทศนะครับใครที่รับชมรายการของเราอยู่ย้ำวันนี้ครับ1กระปุกราคา 2,200 บาทแถมฟรีนะครับ Triple X อีก 1 กระปุกเล็กนะครับราคา 550 บาทอีก 10 แคปซูลโดย 1 กระปุกหลักของเราครับจะมีทั้งหมด 60 แคปซูลแปลว่า 2,200 บาทคุณจะได้ 60 แคปซูลบวก 10 แคปซูลครับเป็นทั้งหมด 70 แคปซูล แต่ใครที่บอกว่าเชื่อมั่นในตัวน้องแนทเชื่อมั่นในตัวของ Triple X ครับอยากสั่ง 2 กระปุกก็ได้นะครับนี่ 2 กระปุกครับราคาเต็มคือ 4,400 บาท วันนี้เราลดเหลือราคาเพียงแค่ 3,800 บาท ย้ำนะครับ 3,800 บาท และก็ไม่พอท่านผู้ชมครับ ใครที่ซื้อ 2 กระปุกนะครับ ขออนุญาตแถมกระปุกทดลองให้อีก 3 กระปุก 30 แคปซูล ราคารวมครับ 1,650 บาท ฟรี ใครสนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้บริเวณด้านล่างจอเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะน้องแนทครับหลายคนชมรายการก็บอกว่าเอ๊ะถ้าของดีแบบนี้เชื่อแน่นอนว่า
กะ ค่ะ
จะมีของปลอมในท้องตลาด บอกท่านผู้ชมไว้เลยนะครับว่าวันนี้และตอนนี้เรากำลังบอกท่านผู้ชมนะครับว่าวิธีการสังเกตว่าเอ๊ะอันไหนของจริง
ค่ะ
อันไหนของปลอมอันไหนโดนลอกเลียน
อืม ค่ะ
อันไหนโดน
ค่ะ
หลอกแล้วอ่ะวันนี้ตั้งใจฟังให้ดี และคุณจะรู้ว่าวิธีการสังเกตของแท้สังเกตอย่างไร
ค่ะ
อย่างแรกครับถ้าเป็นของแท้
ค่ะ
1. คุณรับชมจากรายการโทรทัศน์ทุกช่องแบบนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณรับชมรายการโทรทัศน์และเบอร์โทรศัพท์ขึ้นบนหน้าจอโทรทัศน์ทุกครั้ง การันตีเลย 100% ถูกต้อง
และเห็นพี่ปอกับแนทอยู่อย่างนี้นะคะ
นี่การันตีเลยว่าคุณกำลังได้รับของแท้จาก Triple X อยู่
ค่ะ
นี่คืออย่างแรกนะครับ
ค่ะ
อย่างที่2น้องแนทครับสังเกตจากอะไรครับ
ค่ะสังเกตเลยนะคะจากเครื่องหมายสติกเกอร์อันนี้ก่อนไม่ใช่เครื่องหมายเป็นสติกเกอร์นะคะอินแทนนะคะในเรื่องของข้างในก็จะเป็นตัวรูป
ครับ มังกร
คือ dragon
ถูกต้องครับ
นั่นเองนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์แล้วก็จะมีลายภาษาอังกฤษอยู่ข้างในนะคะเป็นเหมือนมิติอะค่ะ
ใช่ครับมันมีมิติมันเป็น 3มิติอะไรแบบนี้นะครับ
นะคะแค่กระพริบกระพริบก็จะเห็น ค่ะพลิกไปทางไหนก็จะเห็นทั้งหมดนะคะ
ถูกต้องของปลอมก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าไม่มีมิติ
ใช่ค่ะรวมถึงนะคะเป็นลายเซ็นของบอสค่ะพี่ปอค่ะลายเซ็นนี่สำคัญมากนะคะเพราะว่าไม่ใช่เป็นลายเซ็นที่ถูกพิมพ์ขึ้นมาหรือว่าเป็นลายเซ็นที่ถูกประทับตาขึ้นมานะคะแต่เป็นลายเซ็นจากการเซ็นน้ำหมึกปากกาโดยจริงๆนะคะของบอสค่ะหลังจากนั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีเครื่องหมายฮาลานะคะ
ครับ นี่ ใช่ครับ ครับ นี่
ชาวอิสลามหรือมุสลิมก็สามารถที่จะรับประทานได้ค่ะเพราะมีเครื่องหมายฮาลาการันตีและรับรองค่ะ
ครับ ครับ
รวมถึงแก่เครื่องหมายอย.ค่ะพี่ปอค่ะที่เราได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยานะคะรวมถึงแก่ที่สำคัญเลยจริงๆนะคะ
ถูกต้องครับ
สังเกตเลยว่าถ้าเราแบบว่าเขาเรียกว่าเดินไปที่หน้าบูธหรือว่าโทรเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็น ในเรื่องของการประทับตา TJ
ทุกผู้ชมครับสติกเกอร์ต้องหน้าตาแบบนี้นะครับและที่สำคัญครับในสติกเกอร์จะมีในส่วนของโฮโลแกรมครับจะเขียนคำว่า Intan Dragon นะครับเห็นเป็นภาษาอังกฤษนะครับและมีตัว dragon หรือตัวมังกรแบบนี้ ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับรวมไปถึงที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมนั่นคือลายเซ็นของบอสของเรานะครับถ้าเป็นลายเซ็นแบบนี้ และที่สำคัญครับเป็นลายเซ็นมือนะครับบอสไม่ได้ใช้เครื่องมือในการช่วยเซ็นนะครับเซ็นเองกับมือทุกกล่องสังเกตลายเซ็นแบบนี้ครับสำคัญมากกว่านั้นก็ท่านผู้ชมครับนั่นคือเครื่องหมาย อย.ครับที่มีการรับประกันแล้วรับประทานครับไม่มีอันตรายกับร่างกายที่สำคัญครับใครที่เป็นอิสลามนะครับมีเครื่องหมายฮาลาลยืนยันว่าคุณสามารถรับประทานได้ด้วยนะครับและอย่าลืมด้วยนะครับเครื่องหมายบริเวณฝากระปุกครับมีคำว่า TJ ตัวใหญ่กำกับแบบนี้นะครับนี่คือ Triple X ของเราครับ บอกท่านผู้ชมกันนิดหนึ่งว่าใครที่ดูเทปอยู่ อยากให้จดเบอร์
แล้ว
อยากให้โทรมาสอบถาม
อืม
เพราะว่าสินค้าช่วงที่ออกอากาศอยู่
ค่ะ
จะเป็นราคาพิเศษผมขออนุญาตย้ำราคาอีกหนึ่งรอบปกติครับ
ค่ะ ค่ะ
1 กระปุกราคานะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
2,200 บาทแบบนี้นะครับ คุณไม่ได้เปล่าๆ เพราะว่าทางผู้บริหารของเราจะขออนุญาตแถมพิเศษอีก
ค่ะ
1 กระปุกเล็ก
ค่ะ
นะครับ 550 บาท 10 แคปซูลฟรีแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือใครที่มั่นใจในตัวของ Triple X ครับ เอาไป 2 กระปุกเลย
ค่ะ
ราคาเต็มคือ 4,400 บาท วันนี้ลดไป 600 บาท เหลือเพียงแค่
ค่ะ
3,800 บาท และขออนุญาตแถมกระปุกเล็ก
จ้า ถึง3กระปุก
3 กระปุกกระปุกละ 10 แคปซูล
ค่ะระวัง ค่ะ
รวมทั้งหมด 30 แคปซูล และก็ไม่พอครับมูลค่ารวมของแถมนะ 1,650 บาท
50 บาท
มอบให้กับท่านผู้ชม
ค่ะ
ฟรีทันทีจะ 1 กระปุกหรือ 2 กระปุก
ค่ะ
ข้อมูลโปรโมชั่นต่างๆ ขึ้นให้บริเวณด้านล่างจอตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่ปอง
ฟังวันนี้แล้วเป็นไง
อยากจะเต้น
ฮะ
เห็นราคาโปรโมชั่นแล้วอยากจะเต้น
น้องแนทมาน้องแนทขยับขึ้นหน่อยพี่ปอขออนุญาตหยิบไมค์นิดนึง
เดี๋ยวค่ะค่ะ ค่ะขอหยิบไวเลสนิดอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
มา ในฐานะที่ท่านผู้ชมครับรับชมรายการสุขภาพเป็นแค่เรื่องเล็กกับ Triple X
กับ Triple X TJ
TJ แบบนี้มาตลอด
ค่ะ
25 นาที
ค่ะ
น้องแนทอุตส่าห์มาออกรายการกับผม
ใช
ผมไม่ให้ออ่กเปล่าๆน้องแนทครับ ขอโบนัสให้กับแฟนๆทั่วประเทศหน่อยครับ
ค่ะ อ่านิดนึงนิดนึ
ว้าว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 โอ้โหท่านผู้ชมครับดูความเซ็กซี่นะฮะ
ง เป็นไงคะ
วู้
นี่เป็นไงคะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้รีบโทรเข้ามาเลยค่ะวันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะแล้วอย่าลืมกลับมาพบกับรายการสุขภาพเป็นแค่เรื่องเล็กกับ Triple X TJ ค่ะวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจ
วู้ นี่ เรื่องเล็กกับ Triple X TJ เอ้ยใส่กันหน่อย TJ
โอเควันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ปอ
แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ TJ ย้ำโปรโมชั่นกับท่านผู้ชมทั่วประเทศนะครับ ใครที่รับชมรายการของเราอยู่ ย้ำวันนี้ครับ 1 กระปุกราคา 2,200 บาท แถมฟรีนะครับ Triple X อีก 1 กระปุกเล็กนะครับ ราคา 550 บาทอีก 10 แคปซูล โดย 1 กระปุกหลักของเราครับจะมีทั้งหมด 60 แคปซูล แปลว่า 2,200 บาท คุณจะได้ 60 แคปซูล บวก 10 แคปซูลครับ เป็นทั้งหมด 70 แคปซูล แต่ใครที่บอกว่าเชื่อมั่นในตัวน้องแนทเชื่อมั่นในตัวของ Triple X ครับ อยากสั่ง 2 กระปุกก็ได้นะครับ นี่ 2 กระปุกครับ ราคาเต็มคือ 4,400 บาท วันนี้เราลดเหลือราคาเพียงแค่ 3,800 บาท ย้ำนะครับ 3,800 บาท และก็ไม่พอท่านผู้ชมครับ ใครที่ซื้อ 2 กระปุกนะครับ ขออนุญาตแถมกระปุกทดลองให้อีก 3 กระปุก 30 แคปซูล ราคารวมครับ 1,650 บาท ฟรี ใครสนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้บริเวณด้านล่างจอเรียบร้อยแล้วครับ